เจอกันอีกแล้วนะฮะ พบกับผมน้าปลิว KMC Fishing นะฮะ วันนี้มาหมายเดิม <laughs> นายแมนกำลัง เตรียมมอเตอร์ไกด์อยู่นะครับ มาหมายนี้เป็นหมายที่ว่ามาตีปลาช่อนนะครับ แต่ว่า วันนี้เราจะไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะมีชะโดไซส์10เยอะครับ เห็นน้าแมนบอกนะครับผม โอเควันนี้ เหยื่อที่ใช้เป็นไอ้เข้ ตีชะโดนะครับ งานปลาช่อนก็จะเอา แรนดอม สำรวจดู ฝั่งนี้ แล้วก็ปลาช่อนอีกอย่างหนึงก็จะเป็นกบยางครับผมตัวใหม่นะเป็นของ ค่าย KMC เป็น กบยางบิ๊กเม้าส์นะครับผม เขาเคาะตามป่าเนป่าสาลาย เราลองดูวันนี้เอาคันมา3คัน กับของน้ำแมน นะฮะ เดี๋ยวใส่ปลาช่อนคันหนึ่งแล้วก็ชะโดคันโอเคเดี๋ยวไปสำรวจกัน คือช่วงนี้ไม่มีฝนเลยครับ ไม่มีที่ไปด้วยครับ ก็น่าจะมาสำรวจเป็นจุดๆไปนะครับผมมันพื้นที่มันใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวตามดูกันว่าผมจะมีผลงาน ให้ชมหรือเปล่านะครับผมโอเคไป
Spell double name. My eyes see your face, searching for a straight to spell double name. My eyes see your face, searching.
ใครกลัวหนอนนี่มาไม่ได้นะครับ มีด้วยนะมีด้วยนะ คืนด้วยนะ คืนน้ำด้วยนะ ไม่นี่แหละบ่เหลือ บ่เหลือตับ เงียบกิ๊บ นี่ไง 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 นี่ไงโดนครับผมไอ้เข้นะครับ แรงดีแรงดี แรงดี เอาดิ้นไป ถ้ารู้ปะเนี่ย <laughs> yes แต้มแรกมาแล้วครับผม ปลาที่นี่แรงดีนะโอ้กระโดด <laughs> กระโดดเข้าเรือ เสยปลายคาง เสยปลายคางเรียบร้อยครับ เอส แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกแต้มแรก เป็นชะโด ใช้รับแขกอีกแล้วครับผม กัดไอ้เข้ดำนะครับ แรงดีเอาเรื่องครับไซส์นี้ ตัวนี้ก็ เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ ที่แรกดันน้ำใส่รอบเดียวแล้วก็หายไปนาน พอน้าแมนทอเรือเข้ามาใกล้ผมตีไปอีกไม้หนึ่งเรียบร้อยเลยครับ ตูมเดียวเรียบร้อยเสยปลายคางนะฮะ ไอ้เข้ดำฝากด้วยครับ ไอ้เข้ล่าชะโด ก็ถือว่าใบบัวบัง ไปอีกเนี่ย เมื่อกี้ใบบัวบังนะครับผม ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า หมด กบยาง บิ๊กเม้าส์ครับผม เรียบร้อยโอ้โหไซส์สวยครับผม โอเคขึ้นมาเรียบร้อย ช่อนไซส์สวยเลยครับอ้วนตับเลย กัดเป็นกบยางบิ๊กเม้าส์นะครับผมเหยื่อตัวใหม่ของค่าย KMC นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับตอนนี้กำลัง test อยู่ เมื่อกี้กัด ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะครับแต่แมนบอกโดน ใบบัวมันบังพอดี ช่อนป่าบัว ไซส์สวย กัด กบยางบิ๊กเม้าส์ฝากไว้ด้วยนะครับผม เก็บปลากันนะครับ ตามดูแต้มต่อไป ตรงนี้สาหร่ายค่อนข้างหนามากนะครับต้องใช้กบยางเคาะๆเอานะครับ โอเค ตามแต้มต่อไป ขนาด 3.5 เซน น้ำหนัก ตอนนี้กำลัง อยู่ระหว่างการเทสอยู่น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ 6.5 หรือถึง 7 กรัมนะครับ เบ็ด1 โอ วัดเป็นโดนครับผม โอ้ถึงที่ ตัวเยอะ
รอตั้งนาน กบยาง ยาง เต็มปากฮะ
ใจเย็นใจเย็น โอ้ใส่ นี่แหละติดตามหา
สุดยอดครับ
เอ๊ะ โอ้หน้ากับเพิ่มดีว่าแต่ว่ามันกัด
กบยาง
เบาอะ
ของแท้ครับของแท้ ครับ งานช่อน ครับเป็นกบยางตัวใหม่นะครับกำลังเทสอยู่นะครับกบยาง บิ๊กเม้าส์นะครับ ใช้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อตัวใหม่ครับกบยางครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ งานต่อไปนะครับเราติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับตอนนี้กำลังเทสกันอยู่นะครับ
บ้านอยู่ไสน่ะ
บ้านครับ
ฮะ
ห้วยบงครับ
ห้วยอ๋อห้วยบง
พวกมันหลายเดือนแล้ว
มาเนี่ยนะ
ครับ
เอาชะโดป่ะ
ครับ
ชะโดน้อยเอาป่ะ มาเข้ามาพอดีนะพอดีเลย บริการส่งข้าว มา นี่ให้น้องก่อนนะ
แค่ไปสองตัวมัน
ตายแล้ว ปิดไปนะตะคอยโดดดิ อ่ะ ตายแล้วล่ะ
เอาไหมครับ
อาทิตย์ที่แล้วก็กัด
เข้บ่มีว่ะ บ่มีดอกมีแต่ตัวเขาเอา
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเอานี่
ฟังคุณก็กัดดีนะครับ
รอบที่แล้วก็ไปตีฟัง เธออยากมาเบิ่งฟังนี่เบิ่งกัน
ยางผมขาดด้วยฟังคุณผมก็กล้าลงเอา ย่านไปโลกาทำแล้ว
<laughs>
โลกาดอกนี่ไม่แคร์อะไรกินนะ
นี่แรนดอม
ครับ
เอานี่ไปห้องเดียว ทำไมไป มัน
ออกมาได้เท่ากัดสามเที่ย ว่าได้จักตัว
ใครอยู่มัน
I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn.